Signature ต้องอะไรคะ
นมกล้วย
แน่ signature ต้องนมโอ้โหอันสุดท้ายเลยค่ะ เป็นของมุกว่า
สิบอย่างพอดีนะคะ ก็จะเป็นขนมเลยซะส่วนใหญ่นะอ่ะพยายามเลือกที่ที่อันที่แบบ เราไม่เคยกินแล้วก็ที่ไทยก็ไม่มีนะ ตีมน้ำสำราญนี่กี่แคลแล้วก็ไม่รู้ ฮัลโหลค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะมุกก็ยังอยู่ที่เกาหลีนะคะ แล้วก็จะพาทุกคนนะคะมาช้อปปิ้งของในซูเปอร์มาร์เก็ตกันค่ะว่ามีอะไรกันบ้างนะคะ
มาอัปเดตกันบ้างว่าที่เกาหลีเขามีอะไรแน
เอ่ อ หลายอย่าง
signature ต้องอะไรคะ
นมกล้วย
แน่ signature ต้องนมโอ้โหอันสุดท้ายเลยค่ะ เป็นของมุกว่า
เราอยู่กับมามีเมนี่อีกแล้วนะคะ
ใช่
เราก็อยู่กับแม่เกรซพี่ปิงอีกแล้ว
อันนี้เราเน้นขนมกรุบกริบเน้นของหวาน
โอเค
เขาเป็นเจลลี่เห็นน้องชอบกินเจลลี่ด้วย
ใช่ อ่ะเดี๋ยวเราเอาขึ้นไปรีวิวกันว่า
ได้
มันจะอร่อยแค่ไหน โอเคค่ะ เราจะมารีวิวกันนะคะ สิ่งที่ได้มาสิบอย่างพอดีนะคะ ก็จะเป็นขนมเลยซะส่วนใหญ่นะอ่ะ อันนี้เวเฟอร์ของ Oreo นะคะ ข้างในเป็นช็อกโกแลต แล้วข้างนอกก็มีครีมเคลือบอีกทีหนึ่งพยายามเลือกที่ที่อันที่แบบ เราไม่เคยกิน แล้วก็ที่ไทยก็ไม่มีนะ นี่ค่ะ Oreo ทำเวเฟอร์ได้อร่อยนะเนี่ย แปดสิบห้าแคลอรี่ เยอะเหมือนกันนะ แต่มันก็จะออกหวาน แต่ก็เป็นแบบสเกลเดียวกับ Oreo อ่ะ อร่อยค่ะ กล่องหนึ่งก็จะมีทั้งหมดห้าชิ้นนะคะ อันนี้นะคะ มุกให้คะแนนไปเลยแปดเต็มสิบประมาณนี้จบไป อันต่อไปเป็นคุกกี้ยี่ห้อเฮรูเจ็ดร้อยเก้าสิบห้าแคลคุกกี้จะเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ ก็โอเคนะ แต่ว่าถ้าใครที่คาดหวังจะกินรสกลมกล่อมกลมกล่อมแบบแบบตามห่ออะคิดว่ามันจะต้องเข้มๆไงแต่ไม่ใช่จะออกคุกกี้วานิลาซะเยอะ แต่ว่าก็กินเอากรุบๆได้เอาขำๆข้อดีคือมันชิ้นเล็กดี กินง่ายพอดีคำสักเจ็ดเต็มสิบแล้วกัน ต่อไปอันนี้ละกัน อันนี้ก็จะเป็นคล้ายๆของไทยนะ แต่มุกจะลองดูว่าคล้ายของไทยหรือเปล่า เพราะว่ามุกว่าแพ็กเกจมันน่ารัก คิดว่าที่ไทยก็มีที่เป็นแบบขนมปังแครกเกอร์แบบนี้แล้วก็ชีสนะ ก็ขอลองดูว่าเหมือนกันหรือเปล่า สี่ ร้อยหกสิบสอง แคลอรี่ นี่ค่ะ นี่นะคะ แครกเกอร์ของใครก็ไม่รู้เอามารีวิวแล้วเนี่ย
อร่อยกินได้เลยค่ะอร่อยไหม
กำลังจะชิมอยู่อ่ะชิมชิมด้วยกันเลยนะคะ
อ่าชิมดาราสาวท่านหนึ่งนะคะดาราสาวท่านหนึ่ง
ดาราสาวก็รีวิวไปด้วยนะคะนี่
อืม
อืมหนูว่าอันนี้เหมือนที่ไทย
เหมือนไหม
ไม่ให้คะแนนแล้วกันนะ เพราะว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วว่าแบบว่ารสชาติมันเป็นยังไง ต่อไปไปแผนกน้ำบ้างดีกว่า อันนี้เป็นน้ำรส cookie and cream ทั้งคู่นะคะ เป็นนมนะ ของ Hershey แล้วก็ของ Baskin Robbins เดี๋ยวจะมาลองดูว่าอันไหนอร่อยกว่า อันนี้รู้สึกว่าจะหอมอร่อย แต่ก็ยังไม่ได้รู้สึกถึงคุกกี้สักเท่าไหร่ แต่ก็อร่อยนะ ร้อยหกสิบมิลลิลิตร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแคลอรี่ค่ะ ของ Hershey สองร้อยสิบแคลอรี่ แปลว่า สองร้อยสามสิบห้ามิลลิลิตร อ่ะ คนละอย่างเลยอะอ่ะเขาพูดอย่างนี้ละกันว่า คือ Hershey อะเราได้ได้ยินจากว่าเป็นแบรนด์ของช็อกโกแลตใช่ไหมหนูคิดว่าน้ำเขาอะรสชาติแบบคล้ายๆช็อกโกแลตอะส่วนของ Baskin Robbins อะคือน้ำเขาก็จะรสชาติเป็นแบบเหมือนไอศครีม คือมันจะมีความแบบหวานนำอะไรแบบเนี้ยสำหรับมุกมุกชอบ Hershey มากกว่า มุกขอให้ Hershey สักแปด มุกขอให้อันนี้เจ็ด ค่ะ ถ้าในส่วนของน้ำดื่มมีอีกอย่างหนึ่งที่ จะไม่รีวิวไม่ได้ค่ะคืออันนี้ นมกล้วยค่ะ เป็นสิ่งที่ถ้ามาเกาหลีอ่ะต้องกินเนาะ เพราะว่าเมื่อก่อนจะเห็นตามแบบซีรีส์แล้วก็เห็นตามโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยจะมีโฆษณาเยอะ อันนี้ก็จริงๆแล้วรสชาติมันก็ไม่ได้กล้วยอะไรมากหรอก แต่ว่ามันจะเป็นแนวแบบว่ากลิ่นกล้วยหอมอร่อยเราก็ให้เก้าเต็มสิบอยู่แล้วเราเราชอบของเรา อันนี้เพิ่งได้มาเมื่อกี้เลยนะคะ คีรีมันเป็นแบรนด์ของชีสนะ เราก็มาลองกินกันว่า มันจะเป็น dip แบบไหน อ่าจะเป็นแบบนี้นะคะ อืมขนมปังมันกรอบแล้วก็ ตัวชีสนี่มันเข้มข้นมันเหมือนชีสผสมแบบ นมเยอะๆ ให้มัน creamy อ่ะ ดูแคลอรี่แล้วอาจจะเสียใจก็ได้ เก้าสิบแปดแคลอรี่ชอบอ่ะ อันนี้ชอบมากเลย หนูขอให้เก้าเต็มสิบ ขนมปังค่ะ ก็จะเป็นแถวๆแบบนี้นะ ออกแนวขนมชิฟฟ่อนบ้านเราอ่ะ คือเป็นไปทางทางนั้นมากกว่า แต่ว่านี่กินกับกาแฟแล้วจะดีมากๆนะคะ อันนี้มุกขอให้เจ็ดคะแนน สี่ร้อยสิบเก้าแคลอรี่ ไปต่อค่ะกับนี่ เยลลี่นะคะ เยลลี่เรามีทั้งหมดสองแบรนด์ค่ะนี่ของลอตเต้ค่ะ เป็นแบบสองรสชาตินะ เหมือนรสชาติไอศครีมอันนี้ร้อยร้อยแปดสิบหกแคล อันนี้มีสองรสชาตินะคะ โอ้ยมันเป็นอย่างนี้เลย เป็นฝั่งหนึ่งรสสตรอเบอรี่แล้วอีกฝั่งหนึ่งก็เป็นรสแบบ แอปเปิลนะคะสำหรับมุกว่าเหนียว แต่รสชาติกำลังดีแล้ว อันนึงเปรี้ยวอันนึงหวาน ขอให้เจ็ดละกัน คืออร่อยนะ แต่ว่าสำหรับคนที่ไม่ชอบเคี้ยวอ่ะ ก็จะไม่ถูกใจ มันจะกินได้แค่ไม่นาน ส่วนอันเนี้ยคือ Starbucks คือหนูไม่ได้ภูมิใจนำเสนออันนี้สักเท่าไหร่หรอกนะ นี่ <laughs> แล้วเขาก็จะมีสาขาแค่สาขาละใบหรือสองใบเท่านั้น คือเขาบังคับซื้อคู่กันอะไรเงี้ย แล้วก็เป็นเยลลี่อีกห่อหนึ่งประมาณนั้นให้มาสองห่อแล้วก็อันนี้ประมาณเกือบสองหมื่นวอนนะห้าร้อยหกร้อยประมาณนี้มั้ง แต่ว่าน่ารักจริงค่ะ นี่ <laughs> จะบอกว่าซื้อจากซื้อเพราะกระเป๋า อันนี้เราจะมาลองชิมกันนะคะ มันเป็นคอลเลกชัน Lovely Heart Jelly อ่ะ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้ใสๆ อืมในเคี้ยวง่ายกว่าเยอะเลย ออกแนว ปีโป้กัมมี่ค่ะ อันนี้จะกินง่ายกว่า อืม แล้วก็มันจะมีหลายรสชาติด้วยนะ หลายสี อร่อย หอมๆ หวานๆ ดีเลย อุ้ยซื้ออันนี้ไม่เสียหลายนะคะ ดีมาก ใครมาเกาหลีก็ซื้ออย่างเงี้ยเป็นของฝากเพื่อนๆได้กำลังน่ารักแล้วก็แบบเป็น rare item แบบเบาๆ ไม่ต้อง จ่ายแพงมากอะไรอย่างเงี้ย อิ่มหนำสำราญนี่กี่แคลแล้วก็ไม่รู้ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่ตามดูจนถึงตอนนี้แล้วก็หลายๆคนคอมเมนต์มาว่า เฮ้ยมุกวาร์ปเก่งมากเลยอะเดี๋ยวไปทะเล เดี๋ยวไปฝรั่งเศส เหมือนไปโผล่นั่นไปโผล่นี่ตอนนี้มาเกาหลีนะ แล้วตอนเทปโควิดมุกก็ได้พูดเอาไว้แล้วว่ามุกอยากจะไปเชียงใหม่อยากจะไปฝรั่งเศส อยากจะไปเกาหลีเออได้ไปจริงว่ะได้ไปจริงหมดเลย <laughs> ยังเหลือที่ไหนไม่ได้ไปอีกบ้าง อยากให้มุกไปรีวิวอะไรที่ไหนก็บอกได้นะคะ ฝากติดตามช่องด้วยนะ ตอนนี้น่าจะ ประมาณสามแสน sub แล้วหรือยัง มโนไว้ก่อน ถ้าสามแสนแล้วขอบคุณมากนะคะ ไปต่อค่ะ เราจะไปต่อให้ถึงสามล้าน <laughs> เวอร์มาก ขอบคุณทุกคนนะคะ mookworranit บ๊ายบาย คั่นโฆษณาโดยการกินอะไรก็ไม่รู้ กินไอติมที่มีในไทยอยู่แล้ว นี่แหละ vlog ที่ไม่มีทีมงานมา มันก็จะสบายแบบนี้ก็ใช้อะไรก็ได้ แต่ตัดได้ไหมไม่รู้